เฮ้ยเอาบุญทางอันลูกจงแล้วว่ากินนี่บอกแม่น้องนิวว่าใครเป็นข่อยนี่ข่อยบ่กินได้แล้วอ่ะเจ้าก็ยังสิกินอยู่บ่
ไปถามดิ
ไปถามว่า เนี่ยมาอิ่มมุกอิ่มใจแล้วแม่น้องนิวสั่นบืนลาอยู่อยากกินข้าวกินนี่
อยากเลยเนาะ
อยากอยู่ติ
เขาบ่ได้เจ้า
บ่ อ่ามาสิพี่น้องเอ้ยเนาะทางเบาบุญกับแม่น้องนิวก็ขึ้นมากินข้าวเลยเนาะ ข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องเอ้ยเบิด ตระกูลมันเต็มผ้าขาวสามผ้าขาวโหเนาะสามผ้าผ้าใหญ่ๆเลยเต็มเพื่อนเต็มเพื่อนแม่ตุ้ย
จนมีวันนั่ง
จนมีวันนั่ง
ท่านมาวัดได้นี่นะ
บ่ งอคนสิเมินตรงนี้เด้นี่บ่ สิไปใช้ดิฝนตกฝนลิ้นกะ ว่าละ
ลองน้ำไอวิน
ไปสิดองน้ำไม้วินบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะบ่จักฝนตกฝนลิ้นก็พากันแข่งไปได้พี่น้องเอ้ยมึงแน่เปื้อนซ้ำโอ้ยบ่พาคนล่มเด้อ
ห้อยรถเราไปจากไหนเนาะ
ฮะแต่สิมาทางทางนี้
วะ
พูดแล้วก็ไปทางพูดแล้วทางเวียนพูด
ที่โค้งมารถใหม่วะ
โอ้ย <laughs> อ่าพบพ่อกันย่ำบายบายพี่น้องเอ้ยเนาะพากันออกไปทางหน้าแม่ตุ้ยหน้าแม่น้องนิ้วผู้ใดพี่น้องเอ้ย อ่าทางแม่น้องเชอแม่น้องเตอร์เนาะผู้เจ้าได้หาบ่ได้เชิญเนาะ
เจ้าเจ้าชวนไป
เออเนาะอ่าก็ไปยินดีน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิ้วพ่อน้องนิ้วเนาะบ่าวบุญสารวันพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้รถใหม่เพิ่นว่าเพิ่นออกรถมาใหม่ มีแต่แม่น้องอ่าลินกับ ปาเตอร์เฮา มีแต่เอ้ยน้องเฮาเองแหละส่วนกันเองพี่น้องเอ้ย กะทางแม่น้องนิ้วกับบ่าวบุญสารวันน่ะจักสิเล่าสิว่าจังไดแหละเนาะ เฮาก็ไปรถแล้วเฮากันเท่าล่ะ แม้แต่ฝนตกฝนลิ้นก็พากันแข่งไป อ้าตะ โอ้เปื้อนเปื้อนเนาะ เพื่อนเรางามแท้เออนางนี่เขาบ่ได้มาเบิ่งทางนี้ได้ เนาะ งามงาม บริกายมาทางนี้ แต่โดนเติบเลยเราจะเฮ็ดเฮือนแล้ว เห็นแต่ละก่อกำแพง ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่จะเศร้าผู้ อันนี้กายังพาลูกพาเต้าไปถึกได้ <laughs> บ่ได้หยุดบ่ได้ย้อนได้นี่น่ะเนาะ มาละ ไปเสร็จลองบ่ลูก ไปยินดีกับลาวบ่ ไปทางหน้าแม่ตุ้ยพุ่นแหละเนาะจักสิ เพิ่นมาฮอดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเฮากับ ได้ยินแต่ปาเตอร์ว่ามาเด้อมาเด้อว่าเนาะก็เลยฝ่าวอย่างใหญ่ได้เฮาก็ได้ ส่งอันเปื้อนเบิดแล้วอันดีดขี้ตมใส่ส่งใส่เสื้อแล้วนี่ เอาละแต่ตีมก็เก่งไปนี่บ่ลูก เจ้าบ่อยากนอนบ่ฝนตกดินชับ
ตื่นแล้ว นอนก็อดเอาเรื่อง
เนาะ เรื่องกินจักราสิมีอย่างได้ติ ไปเบิ่งรถใหม่ล่าซื้อดอก
มีหรอวะ
<laughs>
ออกรถใหม่ทางชิ้นแต่ว่าลูกนะ
เพิ่นได้รถใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปเพิ่นออกรถออกมื้อนี้เนาะมามื้อนี้ ก็เพิ่นสร้างไว้แต่โดนนี่แหละได้ยินเพิ่นว่าอยู่เนาะแต่ว่าหากไปเอามื้อนี้ ตื่นเต้นแทนลาวอดิจุก
อ่านเบิ่งคลิปเล่าของเช้านี่แล้วก็ให้มันเล่าอยู่
เออ สะจึงดึง กันกันเพิ่นได้จักชอบได้ติ
ก็ได้ยังจำได้ว่ามันชอบไปพูดได้ก่อน
เฮ้ยยังบ่ได้ขี่ชอบรถนะ
ได้
บ่ได้ขี่เขารถจำแหละ
เรากอดกันแล้วก็หายเล่าแล้วบัด
เพิ่นได้รถก็ได้ อ่ะก็ดีใจเนาะก็บ่ว่าไผพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่เคยได้บ่เคยมีบางเช่นก็คือเฮาก็บ่เคยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มาเป็นครั้งแรกก็ดีใจแล้วก็ว่าครั้งแรกแหละว่าเออก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะ บ่ได้เห็นเรามีแต่เราหลายปีแล้วเราก็ไปน้ำลุงเนาะเนาะไปน้ำพ่อน้องเชอ บัดนี้เราสิไปเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้จุกเอ้ย
เออ มันจะพอจูดไปไม่ได้แล้วพอจูด
ก็ดีใจน้ำลาว เนาะ ขอตูดไปน้ำลาวเด้อจุกเด้อ
มาเด้อสรุป เนาะ
ขอตูดก็ตูดแล้วเติมน้ำมันน้ำมันซอยดาวเนี่ยนะจุก
ที่สุดท้ายเด้อ
เนาะทางนี่นางเอ้ย ฮันเสียงรถไฟด่านะ ใช่สัตว์ดาตีมันกังกันเลย มาทางเฮือนว่าเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายเพิ่งนี่ เพิ่งยังมาก่อนหมู่นี่นั่นล่ะ ว่าไปแต่เฮิงนะนะ
อันลุงเพิ่นคือบ่มานํเนาะบอกว่า เอาอ้ายมานำเด้อ ขี่รถมาต่างหากบ่
ฮะ อ้ายใช้
อ้ายเพื่อนเด้
เออ
นั่งเฮ็ดอยู่เนาะ
เอาเราบอกเราดีบ่ซะ
บอกเราอยู่ไปหน้าอัน
บอกบอกเราหันได้มาได้
เออบอกเราอยู่
เราไว้ได้
เออได้จักว่าได้ได้บ่ได้ยิน เด้อไปกินข้าวกินเด้อ
อ๋อแต่ <laughs> เมเตอห่างท้องมาใส่ข้างแน่ได้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวพี่เด้อนะบอกเอ้ยบอกน้องมาข้างแน่วะ
ชวนเอื้อยชวนน้องมาวะ
<laughs> สันเนาะแพงนะแม่น้องนิวเราสีว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ไปแล้วก็ บ่ได้มีไปสั่งรถเว้ยบ่ได้เนาะหายแล้วเด้ เพิ่นทั้งนี้เตรียมทั้งเอ้ยทั้งน้องไปเลย ปุ๊บทั้งลูกทั้งเต้าพลุงพลังมา แกสิเหาะได้พี่น้องเอ้ย เอ้ารถอันลุงน่าจะจอดอยู่นอกพี่เนาะ
ซื้อรถเก่าอะ
รถเก่า
รถใหม่เอาเขาในแล้วอะ
รถเก่าก็ออกมานอกพี่ จอดอยู่นอกพี่ รถใหม่เขาเฮือนนะพุ่นตะกี้เดียวเห็นอยู่เลยเดียวเห็นตะกี้ว่ารถลุงเพิ่น ใช่มันรถใหม่รถเก่าเขาบ่ให้เอาเข้าติ เอ้ยบ่าเพิ่นมาแต่หึงนะนะ เบิ่งเขาฉลองจนสิแล้ว เนาะ หาพี่ได้ไปไปทางไหน เกี่ยวมาแต่หึงนะนะสิเด้อเคยลาพี่น้องเลยเนาะหากันมา ทางเปื้อนเปื้อนคอยยมตีนมา ไป น่ะรถลักออกโลกอยู่ ติดตุ่ม บ๊ายบายนะ
น่าจะได้มาบ่
เปิดบ่มาบ่ มาฮอดแล้วใช้เคยประตูแล้วปิดคักแท้นี่ ใครเป็นบ่ประตูแล้วบัดนี้ ประตูเลื่อนประตูเลี่ยนแท้
โอ้เราแต่งทางได้เนาะ
เออบ่แปลงนี่ได้เนาะบ่แปลงสิขึ้นได้ ถ้ามันนำหนทางนี่ซ้ำ อ๋อต้องเอาดินมาถมอีกได้เนาะ
โอ้แตกบ่ได้นะ
ต้องเอาดินมาถมอีกได้นี่สิล่ะ
แตกบ่ได้เปล่า
มันเลิกโพดเนาะ ชุกชุก ชุกอึบอึบ เราไปล็อกบ่จุ
หัดเด้
ล็อกประตูไล่เด้อ บอกพ่ออินเตอร์ก่อน
บ่ได้บอก
บ่ให้ละอัดในยันงัวเขากินเขาแล้วได้บ่ โอ้ยมึงเนี่ยอันป่านั่นว่ามังคุงอันนี้มังคุงติ่งเพิ่นบ่ได้แม่นมังคุงติ่งนะแต่มังคุงผูอีแล้วแหละ
มันซะแล้วก็น้ำเต็มแล้วนะเฮ้ย
เออ
เธอว่า
ฝนตกวะ ฝนตกคุมื้อ อืมเขางามแล้วนี่ เฮ้ย ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่จุกเอ้ยสมอยทำมีแท้
ของงามเท่าไหร่เนาะ
ก่อใหญ่แล้วเขางามเขาหน้าบ้านนะ เฮ้ย อึ๊บพอแล้วหันกันลมแล้วบ่บ่ลมแล้วติ สัตว์เห็ดบ่ สัตว์เห็ดหลายชั้นโอ้ยแม่น้องนิวนี่ อ๋อดอกไม้ดอกงามเถอะ <laughs> กะลี่ลี่ว่าแล้วจัก
นี่แหละบ่
ลี่ว่าแล้วจักอันนี้ พาไปถูเอาขี้ตมมันไหมลูก
เออจ้ะ
จุกเอ้ยถูเอาขี้ตมไปลูกล่ะ
แล้วดี
ไปถูเอาขี้ตมไป
ล่าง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 
ล่างนี่ได้ฝนตกอยู่นี่นะ อืมป่ะน้องเอ้ยพุ่นเด้ อ่าจุกถูเอาไหมลูกถูเอาไหม
อ่องแค่นี้
ถูเอาไหมขี้ตมนะ ถูเอาขี้ตมไหม ถูเอาขี้ตมรถเราให้เพิ่นล่างได้เพิ่นล่างได้ละฝนตกอยู่
สวัสดีเด้อ
เออสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะมา
ใจ
เบิ่งรถใหม่พุ่นว้าเตอ
งามแท้นี่
งามงามงามพี่น้องเอ้ย แย่งซ้ายแย่งขวา <laughs> มันสิมีวาสนาอยู่บ่จุกอันนี้ บ่มีดอกที่จุกบางช่วงติ
นี่ดอกเฮานะ
อืมเตอเนาะวาสนาเพิ่งก็ยันว่าเนาะ
วาสนาขึ้นซะเนาะ
ไปยืนไปละไปยืนตัวหน้ามันพอเป็นขวดเอ้ยขวดมาไป
คือว่ามีราศีอยู่บ่เฮ้ย
อ๋อราศีก็จับแล้วบ่
มีราศีจับอยู่บ่เฮ้ย
<laughs> ราศีจับรถคันเขาอันเขาว่าใกล้เลย บ่จับสิไปใช้เนาะอยู่เฮียงของหมู่วะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หึ ไปไปไปขึ้นเทิงพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นมาจอดอยู่นี่เลยเพิ่นยังบ่ได้มีบ่อนจอดดอก ยังบ่ทันได้เฮ็ด เอาไปยังเออ มาล่างก็ได้จักงามอยู่ มันเปื้อนวะ ไปขึ้นขึ้นขึ้น หันเด้เพิ่นก็เปิดประตูต้อนรับอยู่ <laughs> พยานอัดประตูอยู่ มาน้ำหลัง อ่าสบายดี เด้มีอยู่ มาแล้วเนาะ
นี่ก็ยังหยอกน้อง
บ่มาก่อนบ่
ตัวบ่ได้ไปพุ่นน่ะพ่อทีมไปออกหน้าใกล้กว่า
<laughs> มาครบทีมพี่น้องเนาะ ไปใช่เอาเอา
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปดี
นั่งค่ะ
นั่งข่าวให้กินยังอันนี้
จักเพิ่นไปเฮ็ดครัวพุ่น
พี่น้องตุ้มโฮมอยู่บ้านเซลอยู่ มาแล้วถ่าจุกเนาะ
เพิ่นตกก็มาบ่ลูก
ฝนตกก็มาฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้ซ่อน
ออกก็บ่ได้ชนบัดนี้ จื้อบ้าได้บัดนี้
ฝนตกฝนลิ้นก็แข้งมา
แต่ก็ว่า แต่ก็ว่าแดดออกฝนตกก็บอกแล้วว่าเราบอกหาลิดนะบ่บ่ไปว่าแดดว่ะฝนตกอยู่นี่ฝนตกก็มาวะ
เออ ฝนตกก็แข้งมา
เจ้าอยู่กันวะ
เจ้าของเราอยู่จะเฮ็ดกินอยู่อ้าวอยู่เฮือนอยู่เฮือนไอ้เต้ยอยู่เฮือนก็เอื้อยนั่นแหละมาแต่โรงเรียน
เจ้าสอง
มาแต่โรงเรียนแต่พากันอยู่เฮือนเอ้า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 บ่วิน อ่าฮะ ลองรถใหม่เด้อนี่เนาะไปไปขี่ไปวิน โอ้ยทรงผมมานะพระเฮ็ดให้นะ คือรอแท้ <laughs> บ่วิน
นี่ฉากฉากแบตตัวนี้ยืม
ใช้รถงามนะ
ฉากแบตนะป้ายืมนะ ฉากก็ใน
ใช้ใช้ใช้เด้อตู้เด้อไปเด้อเด้อไปเด้อ อืมเต้อเฮ็ดกินอย่างนี้นี่เนาะ
โอ้ยทั้งหูทั้งตาพี่น้องเลย
เป็นที่ได <laughs> ให้ยังอะน่ะผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็ให้ยาแห้งได้
ให้ ผู้เพิ่นได้โดดบ่ได้ให้เลย
<laughs>
ปล่อยไปให้น้ำดัง
สะบ่ให้น้ำหลังบ่สิอื่นน้ำเพิ่นบ่นะ
ชื่อน้ำเพิ่น
โอ้เนาะบ่สิอื่นนะไผสิบ่สิอื่นแต่ข่อยก็ยัง
เจ้ามาอยู่จุดนี้เจ้าก็สิให้คือกันคนไทย
<laughs> แต่ข่อยก็ยังสิอื่นน้ำเพิ่นคือกัน มื้อนึกว่าแข่งผ้าแข่งผลมาน่ะ
อ่าข่อยยังเต็กแล้วขามน้ำขามในมา
คำน้ำคำนายมาก็ไปน้ำเพิ่นอีก
บ่แล้ว
บ่ยันว่ายันว่าไปน้ำเพิ่น <laughs> สัตว์ว่าเนาะสัตว์ภาพติ
ประตูนี่ได้ นัดประตูนี่ก็ยังสิอื่นเลยว่าอยู่ ข่อยเว้าอยู่ประตู
อ่าเพิ่นได้หยังกินเฮ็ดกินหยังนี่ต้มปลาบ่
ว่าผมบ่ยังเดียวอย่างเดียวนี่ได้นี่
หืม
เออเบิดแล้ว กลมนี่
ใหญ่
ต้มปลาบ่เอ้ยต้มปลาก้อยปลาบ่
โอ้หมูนี่ พันพักหงาเด้
อันปลูกได้อินได้อินนั่นตัวนี่สุปันธุรกรรมตัวกับเราเน่ว่ะ
หนึ่งข่าวบ่หนึ่งข่าวยังเครื่องบ่ทันชุกอยู่คือแต่งผ้าขาวแล้วนี่
หนึ่งผ่าเด้
อ๋อ เผื่อบ่อิ่ม ไปบ่เตรียมสิแหละบ่จักว่าพี่น้องสิมาหลายติ <laughs> เอาบ่ได้ยินบ่จุกว่าน่ะยามมันแดดๆน่ะก็ฮ้อนแดดบอกเราว่ะบัดเดี๋ยวนี้น่ะฝนตกก็แข้งมาแล้วมึงเนี่ย สบายใจ <laughs> เอาแล้วว่าบ่มาคือบ่มาแท้บ่ได้หาว่ายันว่าจมหาน้ำล้าง แต่งอยู่แต่งกินพี่น้องเนาะ ได้ ก้อยปลา ก้อยปลากับปิ้งไก่ โอ้โอ้โอ้ระวังเด้อฮ้อนเด้อ
ถึงว่ามันน้อย
ใช่อยู่แล้ว อ่ะ
ชุ่มผู้ชาย อาใช่เป็นเฮ้ยผู้ชายเป็นลูกโพนี่แหละ บ่เมียนเลยขาล่างจะแย่งเลย บ่วงน่ะบ่ได้เอาขึ้นมา
ปลาตะกระตุกไงแฮะเอ้ย
พอออกไปดูหาอันกระตุกนะ
เอาตัวได้ใส่เอาตัวนี้ไม่ใส่นี่บ่ใหญ่ใส่นี่เนาะ เออผ้าใหญ่นี่ก็พอแล้วอู้
กินกันที่ดิ
กิน <laughs> กินสามัคคี
นี่เอาพักแค่
สามัคคีได้บ่อยู่อันจุกเอ้ยเราท่านได้เอิ้นได้หากพากันไปได้บ่บ่บ่ได้ท่าเอิ้นเพิ่น <laughs> ฮะ
แม่น
บ่ได้บ่ได้ท่าเอิ้นว่าคันท่าแล้วเอิ้นญาติว่าเราเอิ้นได้มาก่อน
อย่าละเบิดดิเฮ้ย
บ่ญาติเราบ่เอิ้น
มีความเสี่ยงแน่เนาะ
เฮ้ยอันนี้คะแนนมาบุกฮอดหน้าแล้วก็เพิ่นน่ะสิย่อเนาะเพิ่นบ่ย่อแล้วก็ยาซ่าเฮาก็ได้
เมื่อดิ
มันก็เมื่อยเฮ็ดได้ซะเนาะ เฮ็ดได้อาศัยบ่นี่ก็
อืม
พาบักใหญ่
มีอีกใส่บ่
เฮ้ย
นี่บ่ บ้า
มาให้เบิ่งเนาะ
ที่นี่ว่าผ้าหน่อยผ้าหน่อย
ฮะ แล้วบ่พอแล้วบ่
เต็งว่าว่า
บ่วงได้เฮ้ย
แบ่งสองจานแล้วบ่
หืม มันได้ถึงกันจิดอก
แต่ว่าคนบ่ถึงกันได้เฮ้ย
เอาบ่วงมาใส่อีกได้สีกันนะ ยกให้มันไหวเด้อ <laughs> ผ้าขาวใหญ่ช่ำผ้าผ้าขาวล่มแพงเด้อ
เอาดีๆเด้อเจ้าเด้อ
ผ้าผ้าขาวล่มแพงเด้อเนาะ
ทำหน้าบ่มากก็ได้กินแน่ตีหมอยแล้วเนาะตี
แพงเด้อเนาะ
ป้าเอ้ยเอาขึ้นว่า
เอาคนนี้เออคนน่ะผ้านึง
บนหลังนิ้วหันเออเออให้เพิ่นคอยขึ้นไปพุ่นนิ้วยังมาพี่
เต็มเพื่อนน้อยเพื่อนตูบแล้ว
นิ้ว
มามาสิยกไปมา
ห้องทาง
เรื่องกินนี่เนาะไม่สิให้อันนั้นเอ้าใส่ทิพข้าว
ยกเอากันเด้อ
มามาเฮ้ยเข้ามาเด้อ กินข้าว มากับพอดีพ่อพ่อป้าขาวเพิ่นพอดีนะจุ <laughs> ตักชอบเล่าเดี๋ยวไอวินคนรอ เฮ็ดชงผมงามให้แท้ลูกหลานนี่บ่คืองามแท้นี่ ว้ายนั่งลงหลานนั่งลงนั่งลงพานั่งเออนั่งเอ้ยนิ้วแล้ว ใช้เฉพาะเพิ่นได้นิ้วพอแต่ไปจ้านะ กินข้าว เดินมาเดินมา พาเข่าใหญ่ทำน่ะเว้ย อันแม่น่ะลูก ใส่ตื้อเข้ามานะแม่ใส่ เฮ้ยเอาปลาจานนึงเลยตื้อเอาปลาจานนึงด้วยนี่ว่าอันนี้มีสองเลยดิ
นี่แหละพี่นะ
ฮะ
ที่น่ะ ว่างั้นผักชีบ่
เพิ่นจะได้ผักซีเพิ่นจะได้ผักซีกินกับลาบปลาพุ่นเด้ <laughs> นั่งเลยทางนี้ คุบเลย เอานั่ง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  ฮะ มาคุบหลวงวินเนาะมาอยู่ในป่ามาลงมามาอยู่ในป่าถามมา เอาไปมาอยู่น้องจุกพี่ไว้มาจุกพี่ไว้ มาจุกพี่น่ะจุกแหละจุกห้องหานี่น่ะ จุกห้องหานะเพลงจุกดู ให้จุกขี่รถได้รถน่ะเด้อ เด้อขี่รถได้เด้อให้น้องน้องจุกขี่รถดำเด้อเด้อ เออ <laughs> ไปพาน้องจุกไปขี่รถไป ไป โอ้ยจังเลย แก็บอ่อนแท้
จุกไปห้องเด้อคุณพ่อตัวนะ
อ่าเห็ดหลายผ้าแท้ผู้สามผ้าผู้
เขาได้อายแล้วเบิ่งอยู่หัน
ไปมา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 เฮ้ยใส่ผ้านี่ไผสินั่งจ้ะนี่คือมีคนนั่ง
นี่ผู้นางยัง โอ้ยนิ้วได้
ให้น้าจันมาพี่เด้อนั่นเด้อเคยหลาย
นั่ง
ไม่ได้เอามา ไปนางยังบอกว่าห่างท้องมากินพี่อยู่ ไม่ได้มา
ใช้ลุงมาได้แม่น่ะ
ไม่ได้เตรียมข้าวเตรียมน้ำมาเลยว่าอยู่มากินพี่น้ำ
ไปข้างล่างก็ได้ไป ป้าใหญ่
เอาทางอันนั้นเด้พ่อนี่เด้ให้พ่อน้องนิ้วเด้กับอันเคยหล่าเอาเด้ทางนี้ขึ้นมากับลูกจุงเด้ มามาพี่น้องไปกินข้าวเอากินข้าวนำกัน
ใครถ่ายกินข้าวห่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อก็ได้
บอก เอาอันนี้กับบ่นั่นเนาะเอาเอานี่ติบข้าวติบข้าว
มีจิ้มไก่แล้ว
ปลานินเลย
จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
ไปไปกิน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 ข้าวกินข้าว
มันตกกันสิ
<laughs> พญาไปท่านปะ
บ้านมานี่เด้อ
ใช่ใช่พอนั่นได้จ้ะฟังนิ้วได้จ้ะ ฮะ
เอ้ยมาเด้อ
เนาะมาเด้อมาเด้อบริษัทภายได้นี่ติมาได้แม่นอยากได้นี่พี่น้องเอ้ยมาฮอดได้กินเด้อได้นี่ เพิ่น เฮ็ดแล้วพอดีเลย
มาป่ะมา
มากินกินกิน
มามาพี่น้องมา
กินข้าวกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะทางอันพ่อน้องนิ้วได้จ้ะพ่อน้องนิ้วท่านได้ขึ้นมาจ้ะ
ถ้าคนมันจะไปไหน
มากับพอดีพ่อพาข้าวเพิ่นเฮ็ดแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะเด้อกินข้าวนำกันเนาะ
มากินมันเพื่อบ่
ท่านได้กินได้บ่นี่ ท่านได้กินข้าวเลยอ้ายแค่ว่าเป็นเฮาเนี่ยเฮาบ่ได้กินได้เนาะ <laughs> คันเป็นเฮาเนี่ยเฮาบ่กินพอดีแล้วเฮาอิ่มมุกอิ่มใจแล้ววันนี้นะ อิ่มก็เป็นเฮานี่ได้บ่กินเฮ็ดให้หมู่กินให้พออันนี้ว่ามากินน้ำหมู่เนาะ
คันว่ากันนี่ไรแซ่บคนมาก กินน้ำมันนี่
แม่นแล้วรู้แซ่บแล้วนี่เนาะคนแน่นี่น่ะ
แม่นแม่น บ่
บ่เฮาบ่กิน
เนาะค่ะเป็นเฮาเฮาก็บ่กินคือกัน
ก่อนบ่
อันนี้มากินพ่อหมู่ติ
ไม่ได้เฮ็ดได้หลายหมู่กะ
โอ้ยละ ว่าใส่เหล้าให้เหล้าโดดหิวข้าวหิวน้ำอยู่ปันฉันบืดลาวอยู่ <laughs> เราฉันลอยอยู่
เราจะไม่ไหวดิ
เหมือนว่าบ่ลัดทางแล้วว่าให้เราบ่อยกินข้าวได้
เอาแล้วแหละ
ยันว่ายันว่านี่มุกดีใจแต่บ่กินข้าวกินน้ำเนาะ
อะไรจะบอกนะ
อิ่มทั้งทุกอย่างเลยมื้อนี้อิ่มคักเลยมื้อนี้นะ
เนาะ แม่นแล้วแต่ข่อยก็ยังดีใจน้ำดีใจน้ำเพิ่นเด้อเนาะที่ได้รถใหม่ ออกรถใหม่
โอ้ยเพิ่นเพิ่นพื้นเพิ่นดีใจได้รถใหม่รถเข้าติดแก้มกับมึงแน่น่ะ
<laughs> เวลาว่าหยอกชื่อใช้บ่ได้มี
อันมาเลยผู้ ป้า
บ่ได้มีซ้ำนะว่าหยอกชื่อก็สิได้
ผมคิด
ว่าหยอกแล้ว ยังก็ย่าแล้วล่ะว่าแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่แห้งเลย
แหน่ออกแหน่พักน่ะมึงติดซุปอ่ะ
โอ้ยมันว่ากินข้าวนี่นะ
อันเด้อ เรายังอยาก
มึงแน่ เนาะเจ้าภาพมันแห้งหิวกูอัน
เออ เมื่อยแล้วเนาะพ่อชะเราไปเลยลูกจู จังหน่อยเราให้อีกได้อหันเราให้อีกกี่นี่ท่านได้ไหวยังสิมาไหวมาให้อีกเลย
รอบนี้ให้หิวข้าวได้ป่ะ
เนาะ
กินข้าวแล้วปะนี่นะจ้ะ
ให้รอบนี้บ่ได้คือให้รอบก่อน
ถ่ายมือจะว่าได้มั้ยเนี่ย
เออ
บ่ที่ขอเขาขึ้นใหญ่อยู่
ห้องแล้วจะได้ไปถ่าย
เราบอกขาแล้ว เราบอกกองขาน้อยค่ะ
สิเอาเอาซะพี่น้องเนาะกินข้าวกัน
พี่หาน้อง
ยังพอมันนี่ก็มาจุกบ่
เด้อเรากินข้าวนำ ค่ะแม่น้องนิวก่อนพี่น้องเลยเนาะอ่ะเอาก็สิได้ลาคลิปได้พี่น้องเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ
กินข้าว
พี่น้องเลย
กินอยู่ไส
หลายคนเต็มผ้าขาว
เฮ้ยเราดีใจแล้วมันจะกินคือโต
เนาะสามผ้าพอดีพี่น้องเลยทางไม่ตุ้ยทางทางพุ่น
เราดีใจแล้วบ่กิน
เราดีใจกินข้าว
เนาะ ดีใจว่ากินข้าวกินน้ำคือตัวเองนั่นแหละ
กินคือตัวเอง
เอาเอาไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ <laughs> สบายดีสบายดี
ว่ามันบ่ลงมานี่นะ